สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่240แล้วนะครับมีพระสวยๆ20รายการมานำเสนอพร้อมรายการพิเศษ1องค์นะครับรวมเป็น21องค์ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ20องค์แรกองค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง รายการพิเศษองค์ที่21 300มีเก็บเงินปลายทางนะครับเรามาเริ่มเลยนะครับ ของบ้านมุงพระเครื่องนะครับนี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี่เลยนะ ปึ้งเข้าไปนี่นะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ติดต่อเป็นเบอร์เดียวกันนะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์โทรหาได้24ชั่วโมงเลยนะครับเรามาเริ่มรายการที่1กันเลยนะ นี่มีแหนบให้ด้วย เป็นพระเนื้อดินนะครับ อยู่ในกรอบพิมพ์ยืนนะครับนี่ เหมามันได้แบบนี้ก็ไล่ไปอย่างนี้เลยนะ นี่นะครับรายการที่1นะครับเป็นพระเนื้อดินเผานะครับ เป็นเปิดโลกนะครับหรือ สภาพผ่านการใช้มานะครับ รายการที่2เป็นพระสมเด็จนะครับเก่านะครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับมีบินมุมนิดนึงนี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับรายการที่2นะครับ รายการที่3เป็นพระ พิมพ์วัดเกศชโยนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ เก่าจริงๆเลยนะครับนี่นะครับรายการที่3นี่นะครับ รายการที่4เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเหมือนกันนะครับนี่นะครับ รายการที่4นะครับ รายการที่5เป็นพระเนื้อดินนะครับเนื้อดินเผานะครับ เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับผมเรียกไม่ถูกนะครับว่าเป็นพระที่ไหนนะ มีคราบกุนะครับรายการที่5รายการที่6เป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาคุกลักนะครับคุกลักเก่านะ เป็นพระผงลงรักมากกว่านะนี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับ รายการที่6รายการที่7เป็นเหรียญนะครับ เหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีนะครับวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ ปี17นะครับนี่วัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับรายการที่7นะครับ รายการที่8เป็นสิงห์นะครับสิงห์เนื้อดินนะครับนี่ เป็นสิงห์เนื้อดินเผานะครับ ด้านหลังมีจานนะครับนี่ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับรายการที่8นะครับ นะครับสิงห์รายการที่8นะครับ เนื้อดินนะครับเนื้อดิน รายการที่9 เป็นพระนางพญาเข่าบ่วงนะครับพิษณุโลกนะครับ เป็นพระพิมพ์ที่พบเจอน้อยนะครับว่าอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์พิเศษของวัดนางพญานะครับ นางพญาพิมพ์เข่าบ่วงนะครับนี่ รายการที่9นะครับ รายการที่10รายการที่10เป็นพระศิวลีนะครับ ศิวลีเนื้อผงใบลานนะครับ นี่นะครับ เขาเล่นกันเป็นหลวงพ่อกวยนะครับศิวลีอันนี้นะครับ เป็นหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวย รายการที่11เป็นภาพพิมพ์วัดเกตชโยนะครับเลี่ยมพลาสติกเก่าๆมาเลยนะครับนี่ เป็นภาพพิมพ์วัดเกตชโยนะครับนี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยครับนี่ ครับ รายการที่12ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ เก่ามากเลยนะครับ รายการที่12นะครับ นี่นะครับ รายการที่13เป็นพระเนื้อผงนะครับพิมพ์แข้งหมอนนะครับ เป็นพระพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับผ้านี้เหมือนมีรอยลานนะครับแต่ยังไม่หลุดจากกันนะครับแต่ลานถึงด้านหน้าเลยนะนี่ มีรอยนะครับมีรอยนะครับ แต่ผมมองว่ายังไม่ถึงหักนะแต่ลานถึงด้านหน้าเลยนะครับเป็นพิมพ์หน้าจั่วนะครับ รายการที่14เป็นพระนะครับสมเด็จนะครับเนื้อผงนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับนี่ มีลาลักษณ์นะครับมีลาลักษณ์ การที่14นะครับ รายการที่15ก็ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะครับ นี่นะครับเป็นพระสมเด็จเนื้อผงสีขาวนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเผื่อผมไลฟ์ไวไปหรือว่าอะไรนะ นี่นะครับมีกระเทาะมุมนิดนึงนะครับนี่นะครับ รายการที่16เป็นพระคำข้าวนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับนี่ แต่เป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่รู้นะพวกนี้ผมจะเล่นไม่เป็นเลยผมได้มาปั๊บผมก็ไลฟ์เลยนะ ขายตามที่รู้นะครับ ใครรู้ก็เอาไปนะครับ รายการที่17เป็นรูปถ่ายนะครับสองหน้านะครับหลวงพ่อแดงนะครับด้านนี้เป็น รูปเหมือนท่านครึ่งองค์เลี่ยมพลาสติกเก่านะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นนั่ง สมาธินะครับ นี่นะครับเป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐสองหน้านะครับ สองหน้านะครับนี่นะครับ รายการที่18เป็นพระซุ้มกอนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ แต่สึกหมดเลยนะครับสภาพสึกนะครับ แต่พิมพ์ทรงยังเห็นนะครับว่าเป็นพระซุ้มกอนะครับรายการที่18นะครับ รายการที่19เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐทองแดงรมดำนะครับนี่นะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับบล็อกไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่มีความรู้เลยนะครับ ได้มายังไงก็ไลฟ์อย่างนั้นเลยนะนี่นะครับ รายการที่20เป็นพระนางกวักนะครับ นี่นะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นหลังเรียบนะครับแกะจากกระดูกนะครับ ศิลปะสวยงามนะครับ ด้านล่างแกะเป็นวัวนะครับ เป็น12นักษัตรนะครับนี่นะครับ ครบ20รายการนะครับ20รายการนี้ องค์ละ200 บาทฟรีจากค่าจัดส่งนะครับทั่วประเทศนะครับนี่รายการพิเศษมี1องค์นะครับเป็น กุมารดูดลกนะครับ เนื้อออกใบลานนะครับผสมนะครับ เนื้อแน่นๆเลยนะครับผมดูว่าเป็นเนื้อผงผสมใบลานนะมีจานนะครับ เป็นกุมารดูดลกนะครับความสูงอยู่ที่ประมาณสัก2นิ้วเศษๆนะครับ อันนี้เป็น EP พิเศษนะครับ จะเปิดอยู่ที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ผมว่าเขา ปึกดีนะ นี่นะครับมีความเก่านะครับมีจานนะครับ มีจานนะครับ เป็นกุมารดูดลกนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ2นิ้วเศษๆนะครับ กว้างอยู่ที่ประมาณ1นิ้วนะครับโดยประมาณนะครับ ขอบคุณมากนะครับครบ21รายการนะครับสนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนะขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ 0939652361ส่งไม่ตรงปกส่งไม่ตรงกับที่ไลฟ์โทรหาได้24ชั่วโมงเลยนะครับขอบคุณครับ